นะคะตินามาเพื่อที่จะมาขอ3คำสำหรับ
Yes or no
Yes or No 2.5 นะคะ
2.5
เริ่มจากเก้ก่อนเลย
มันฟินมากค่ะ
เอาหน้าฟินๆหน่อยอ่ะ
มันฟินมาก
อ่า
ต้องใหญ่กว่าเหรอวะหรือว่าไง
ต้องใหญ่กว่าต้องใหญ่กว่า
ต้องมาดู
เอาหน้าแบบใหญ่ๆด้วย
ยังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องมาดู
นี่ใหญ่แล้ว
นี่แบวนี่น่ารักไปอ่ะ
เอาอีกทีให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
นี่น่ารักไปอ่ะ
ต้องมาดู
<laughs> ก็ยังน่ารักอยู่ดี
โอเคข้ามไปพี่นันเลยนะคะ
ความ
โอ้ยแทนที่จะถามเขาก่อนเนาะ ถามน้องมันก่อนก็
สามคำค่ะสามคำ
3คำเหรอคะให้ yes or no 2.5 ก็ใช้คำว่า จิกหมอนตายไปเลยค่ะ
มันเกิน
มีสร้อย มีสร้อยมีสร้อยให้จิกหมอนตายนี่เลย อ่ะแล้วถามติบ้าง3คำ3คำมีอะไร
น่ารักอ่ะ แค่นั้นนะคะ
แล้วเขาก็รอดไปด้วยความน่ารักนะคะเอาใหม่อีกที
ขอหน้าใหญ่ๆกว่านี้
น่ารักอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ติน่ารักหรือว่าติเปรี้ยวนะคะ
หรือว่าอยากเข้าห้องน้ำก็ไม่รู้
เป็นหน้าตา อ๋อโอเคโอเคอย่าลืมติดตามนะคะ Yes or No 2.5 นะคะพวกเราตั้งใจทำมากนะคะดูจากท่าทางของแต่ละคนได้วันนี้ alert มากนะคะนี่ตอนถ่ายไปแล้วตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปแล้วยัง
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว
ถูกต้องยัง เราเต็มที่มากนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกฝ่ายเลยนะคะฝากไว้ด้วยกับเรื่องนี้ Yes or No 2.5 กลับมาเพื่อรักเธอ
Yes or no 2.5.
แล้วก็ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย